จะเป็นยังไงเมื่อแก๊งเรามาจกปูนทำงานดำ บอกเลยว่าวุ่นวายกันทั้งสน.
อะ สู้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 
ต้องอัดโปรหนีเล่นกับคนเนี้ย
โห อัดตลอดค่ะ <laughs> รอดไหวชิว ไหวชิวนะครับนั้น มันตามมาได้ไงวะ ตอนนั้นคือหลุดไกลมากเลยนะ
รถมันเร็วรถมันเร็ว
เหรอ อืมช็อตเมื่อกี้ ช็อตเมื่อกี้โคตรสวยเลย สวยสวย <laughs> โคตรตึง <laughs> โอ้ก็ ขี่มาอย่างเท่ฮัลโหล
อย่าเอา อุ้ยเฮ้ย
อะไรเนี่ย
อย่าเอาไปลง TikTok นะ
ไม่ทัน
อายเขา
ไม่ทันเจอกัน
อย่าเอาไปลงอายเขา
โอ้ยช็อตโคตรหล่อเท่เลย
มันต้องมีกฎผิดบ้าง เออพอ
อืม ใจเย็นใจเย็น
ตรงนี้มันลื่นอ่ะ
อืม สวย เอา ตำรวจไปนู่นแล้ว ไม่กลับเลยนะ
ก็ไม่มีแล้วไง
ใช่
เฮ้ย
เออจบแบบนี้ <laughs> เกือบเกือบ
ดีไม่โดดลงรถ ก็ว่า
อืมเห็นแล้ว
ดีไม่เข้าหัวเลยเฮ้ย
อุ้ยอีก
มีอะไรเกิดขึ้น
สองรอบแล้วนะ
ในเมื่อมันเปิดเผารถมาขอเผากลับแล้วกันไปซื้อน้ำมันก่อน
มันเผาได้เหรอ มันมอบได้ปะ
อุตส่าห์ไม่เล่นแล้วเนี่ยอุ้ย
อุ้ย
อะไรเกิดขึ้นครับ
<laughs> เหนื่อยอ่ะเหนื่อยอ่ะมุก ขำจนไหน
มีอะไรเกิดขึ้นซ่อมรถก่อนเลยชนซะแรงเลย
คอนเทนต์มากอ่ะ
สวัสดีคร
แวบแวบัหายเลยนะเนี่ย
บ อะไรนะ
แวบแวบหายแวบแวบหายเลย
เอออันนี้ใครอ่ะ
เมาฟอยกับนิว
อ๋อพี่มาฟอยผมเมาบ้องนะครับ
<laughs> เดี๋ยวอันนี้ถ้าโดนจับที่ใส่คดีข้อหาล้อหลอกตำรวจด้วย
ก็คุยเล่นไม่ได้หรอโหโหดร้ายอ่ะ
ใส่ข้อหาล้อหลอก
ผมเมาบ้อง งั้นหนูเมาม้า บอกว่าชอบชื่อเมาฟอยไป เว้ย ว้า
ชื่อเขาชื่อมาฟอยดุดม้าไง
อืม
มาฟอยนามสกุลดุดม้า
เมาบ้อง
เมาบ้องดุดม้าเอ้ยดุดเนื้อ
ว้า
เสียดายรถที่นี่มันขึ้นแบบข้างบนเลยไม่ได้เลยนะครับ
อืม เอ้ยเขาไปไหนแล้ว เขาขึ้นเหรอ
ที่หนูโดนไล่สองคัน
พี่ก็โดนหนึ่งคันลูก
โดนไล่เหมือนกัน
ไม่ซ่อมรถ
น่าจะรอดแล้ว โอ้โหเกินเกินช็อตเมื่อกี้เกินมาก อีกแล้วมัน
ครับแล้วก็
ก่อน
อ๋ออีกแล้วเหรอ
ซูเปอร์
เกินเหนื่อยแล้วว่า
ล้อหมุนแล้วนะครับเนี่ยนับแล้ว
ไป
เอ้
ยิงเลยเนี่ย
ไปไป
ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ยิงได้เลย
ไปไปไป เขาแขนนะเขาแขนอ่ะ
เปิดรถ
สู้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 
นั่งเล่นดีๆแล้วสองคัน
โอ้โห สภาพ
อยู่กับผมว่า
ดัดอ้ออ้อ
โอ้ เสียอย่างหลุดอ่ะ
โอ้โหสภาพ
เรียกมาเทคสองเลย
เออ
เทคสอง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 ไม่ไหวแล้วโดนชน
ขอเร็วจัดเลยกำลังจะยิง
ไม่ไหวแล้วโอ้ดูมันชนดิ แม่งชนสองรอบอ่ะ 35ชมพู
รถแดงหรือยัง
รถชมพู
แล้ว ถ้าได้ปะล่ะหนียังไงมันก็ไม่รอดอ่ะ ถ้าไม่แดงเดี๋ยวถอยหลังชนให้แดงให้ก็ได้นะ
ไม่ ตามนั้น
แต่อย่ายิงนะ
ถอยหลังชน
อย่ายิงนะอย่ายิงนะ
ไม่มันชมพูแล้วเอาเลย
ไม่ได้ 5 วินาที
อ้า โอ้ยสภาพ
ไม่แดงนะ5 4นะ
แดงแล้ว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 
แดงวะน่ะ เฮ้ยดูแม่งโดน
แดงแล้ว
ไม่ตรงเลย
ตำรวจชนหนูไม่เอาทรงเลย
เหลี่ยมเกิน โอ้ ดูแฟนผมถามสิ
ไม่ใช่แฟนพี่ผม
น้อง
ฟังนะอันนี้คนหรือเพชรครับเนี่ยแม่งเหลี่ยมเยอะจัง
ตำรวจชนหนูไม่เอาทรงเลย
สวัสดีพี่ผมสวัสดีพี่ผม
ต้องขออภัยครับต้องขออภัย5 วินาทีนับจากเมาฟอยเนี่ยเมาฟอยนับเอง
ไปไป
5 วินาที
โคตรเหี้ย
ยิบดิ
โอ้ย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 
ใจเย็นนะใจเย็นนะชนหน้า
ไป
ไป let's go let's go คนหรือเพชรเขาบอกคนหรือเพชร
นั่นแหละ
โอ้โหเหลี่ยมจัด ย้อนสอนนะครับคุณตำรวจ สวยสวยโอ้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 โหรถคว่ำรถคว่ำ สวยสวยสวยไปต่อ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  โอ้สองคัน สองคัน แขนอ่ะดูออกแขน อ้า อ้า
ฮัลโหลค่ะ
ชนเฉยเลยอ่ะ
ไม่แตก
ดูเขาหมูกรอบคือ โอ้ อุ๊ย ตำรวจขึ้นปะ อุ้ยรถติด
ขอออกก่อนได้ไหมขอออกก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งยิง
ขอยางหนึ่งแล้วกัน
ใจร้ายอ่ะ
โหเหวี่ยงจัดอ่ะ
โอ้ ยังเห็นดิ
อีกแล้ว
แต่เพิ่งดันดิค่อยๆไป
ใช่คนเดิมปะ โอ้รถแดงเลยทีเดียว รถแดงเลย
แล้ว
ทีเดียวรถแดงเลย
นะครับนี่คือการปล้น
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมีบริการรับส่งถึงที่
นี่ได้แล้วเว้ย
นี่ผมบริการอย่างดีสอนอเรา
ไง
ไม่เป็นไรได้มา200ถุงแล้ว หยอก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 
งั้นใส่อันที่ไอ้200 ถุงมันด้วยแล้วกัน
หยอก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 
ในที่สุดก็ได้ ต้องให้มังฟอยเปิดโหมดตาแดงกำถึงจะได้
เย้ได้ไปนอนแล้ว
พี่เรา ลงเคส
ครับผม
นาตาชาโนมานอฟนะครับ
ไม่ใช่
ไม่ได้จ้า
ก็จะโดนปูนแล้วก็หลบหนีมาเวลนะไม่ไปช่วยเหลือโลก
เอา เป็นมารยาทไง
เครียดเลยกู
ปูนหนึ่งถุง505 นาทีนะครับส่วน
เขาบอกว่า 200นะพี่
หลบหนี 1,050 นาที
ไม่จริง
รวมเป็น 2,015 นาทีโอเค ติดบ่อยนะเรา
งั้นแปลว่าให้การเท็จใช่ไหมครับเนี่ย
ฮะ
แปลว่าให้การเท็จใช่ไหมครับเนี่ย
ตำรวจเหลี่ยมจัง
ใส่ทุกข้อหา
มาเร็วจัง
เดี๋ยวจะโดน2,000 บาทนะครับ15 นาที
เฮ้ยลดหน่อยดีต้องไปช่วยโลกนะ
ตอนนี้ใส่บิลไป 3,000แล้ว
คุณนาตาชา
ใช่ต้องไปช่วย
ผมไม่นี่นะ
ประกันไหมอ่ะ
ผมประกันนะ
โลก
ขออนุญาตส่งตัวเลยขยับไหม
แจ้งความครับ
ไม่ใช่
อ้าว <laughs> ก็บอกให้ขยับอ่ะอะไรอ่ะ
น้องมานี่ ผมนักเรียนตำรวจเมาฟอยดูดมาขออนุญาตเร็วเลยนะครับ
เงินโอนเยอะขนาดนี้ทำ
โดนมาฟอยดูดม้าจับ
สุดท้ายก็โดนจับนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย